ลุ้นข่าวดีกันวันพรุ่งนี้นะครับว่าที่ประชุมกกพ.จะเคาะออกมาว่าค่าไฟงวดใหม่จะลดลงกว่าเดิมหรือไม่ครับ นายคมกฤษตันตระวานิชโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้ที่ประชุมบอร์ดกกพ.จะพิจารณาสรุปตัวเลขค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที งวดใหม่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ซึ่งอาจจะมีข่าวดีนะครับว่าค่าไฟจะปรับลดลงต่ำกว่า ห้า บาทต่อหน่วยจากงวดก่อนหน้าที่ผู้ใช้ไฟบ้านต้องจ่าย สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์แต่ว่าผู้ใช้ไฟกลุ่มอื่นๆต้องจ่าย ห้าบาทสามสิบสาม สตางค์เนื่องจากปัจจัยเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นราคาน้ำมันและก๊าซ แอล เอ็น จี ที่อ่อนตัวลงรวมทั้งมีปริมาณก๊าซในอ่าวไทยป้อนการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ด้านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยย้ำว่าค่าไฟงวดใหม่ทุกกลุ่มไม่ควรจะเกิน สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์พร้อมกับเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างเพื่อลดความเหลื่อมล้ำครับ